สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไทยสู่ประชาคมอาเซียน คุณพร้อมแล้วหรือยัง
สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC กับเกษมสันต์ ช่วงเวลาแห่งการเตรียมความพร้อมให้ท่านผู้ชม รู้เขารู้เรา และเข้าสู่ AEC อย่างผู้ชนะครับ
ร่วมค้นหาคำตอบในรายการ AEC กับเกษมสันต์วีรกุล
สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC กับเกษมสันต์ ช่วงเวลาแห่งการเตรียมความพร้อมให้ท่านผู้ชม รู้เขารู้เราและเข้าสู่ AEC อย่างผู้ชนะครับ ในวันนี้ผมจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่า การแก้ไขปัญหาแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสาร ซึ่งเมืองไทยเราเห็นกันทุกวันเลย ในฮ่องกงเขาแก้ไขจนสำเร็จเขาทำกันยังไงครับ เมื่อก่อนฮ่องกงก็มีปัญหาเรื่องแท็กซี่ไม่ยอมรับผู้โดยสาร หรือรับและเอาผู้โดยสารไปทิ้งกลางทางเยอะเหมือนเมืองไทยนี่แหละครับ แต่ไม่รู้ว่าจะอ้างเรื่องเปลี่ยนกะหรือแก๊สหมดเหมือนเมืองไทยหรือเปล่านะครับ แต่เมื่อฮ่องกงตั้งใจปราบปรามคอร์รัปชันทำให้คนทั้งเกาะฮ่องกงรู้ดีว่าถ้าคุณโกงหรือคอร์รัปชันวันหนึ่งคุณจะโดนจับได้และถูกลงโทษอย่างหนัก เรื่องแบบนี้ตำรวจฮ่องกงก็รู้ดีครับ ว่าถ้าเขาโกงหรือรับสินบนเมื่อไหร่แล้วก็วันหนึ่งเขาต้องโดนจับได้ ไล่ออกและติดคุกแน่นอน แล้วเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารยังไงหรือครับ กฎหมายฮ่องกงก็เหมือนกับกฎหมายเมืองไทยนั่นแหละครับ คือถ้าแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสาร นี่ถือว่าผิดกฎหมายครับ ในเมืองไทยแม้ว่าผู้โดยสารจะรู้ทั้งรู้ว่าการที่แท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารเป็นเรื่องผิดกฎหมาย แต่ก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร จะฟ้องตำรวจก็ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า เผลอๆจะเสียเวลาฟรีอีกต่างหาก แต่ผู้โดยสารฮ่องกงเขารู้และมั่นใจครับว่า ถ้าเขาแจ้งความกับตำรวจเรื่องแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารแล้วก็คนขับแท็กซี่คนนั้นโดนลงโทษแน่นอน ตอนแก้ไขเรื่องนี้ใหม่ๆ ก็ยังมีแท็กซี่บางส่วนอยากที่จะลองดี คือยังปฏิเสธผู้โดยสาร รู้ไหมครับ ทางฮ่องกงก็ทำกันยังไง เขารณรงค์ให้ผู้โดยสารไม่ยอมลงจากรถ พร้อมกับบอกคนขับแท็กซี่ว่า จะไปส่งผมดีๆ หรือเราจะไปโรงพักด้วยกัน คนขับแท็กซี่รู้ดีครับว่า ถ้าไปโรงพักก็เรื่องใหญ่แน่ รณรงค์กันไม่นาน แท็กซี่ฮ่องกงก็ไม่กล้าปฏิเสธผู้โดยสารกันอีกเลย ตอนนี้คนในฮ่องกงไม่ว่าจะเป็นคนฮ่องกงหรือคนต่างชาติที่มาทำงานหรือมาเที่ยว สามารถเรียกแท็กซี่ แล้วก็โดดขึ้นแท็กซี่ได้เลยครับ ทุกคันไปหมดครับ เห็นแล้วนะครับว่าเรื่องคอร์รัปชันนี่เป็นรากเหง้าของปัญหาต่างๆ ตั้งแต่เรื่องใหญ่ๆ จนมาถึงเรื่องแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารกันเลยทีเดียว ถ้าไทยเราอยากเป็นศูนย์กลาง AEC ผมว่าเราต้องจริงจังและเร่งรัดแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันกันแล้วนะครับ เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ฮ่องกงก็มีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันอย่างหนัก เหมือนเหมือนกับหลายประเทศในเอเชีย และประเทศไทยของเรา เรียกว่าติดระดับโลกทั้งไทยและฮ่องกงเลยล่ะครับ ถ้าใครชอบดูหนังฮ่องกง คงจะจำกันได้ หนังจีนสมัยก่อน ส่วนใหญ่ก็มักจะเกี่ยวข้องกับแก๊งที่ผิดกฎหมายต่างๆ หรือตำรวจขี้โกง นั่นก็คือภาพสะท้อนสังคมที่แท้จริงของฮ่องกงในสมัยนั้นครับ แต่ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ข้าหลวงใหญ่เกาะฮ่องกง ที่ชื่อครอฟอร์ดเมเร่แมคลาโลส ได้ลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันอย่างจริงจัง ด้วยการตั้งหน่วยงานอิสระ ที่เรียกว่า Independent Commission Against Corruption ที่มีชื่อย่อว่า ไอ ซี เอ ซี ให้มีหน้าที่ป้องกันและปราบปรามคอร์รัปชัน และขึ้นตรงต่อข้าหลวงใหญ่เกาะฮ่องกง
Work as a court clerk.
ผมได้มีโอกาสไปคุยกับประธานชมรมเจ้าหน้าที่เกษียณของ ไอ ซี เอ ซี คุณริกกี้ฮุย ซึ่งเป็นกำลังสำคัญที่ทำงานนอกเครื่องแบบด้านสืบสวนสอบสวน คุณริกกี้ได้เล่าให้ผมฟังถึงช่วงเริ่มต้น การรับสมัครเจ้าหน้าที่ของ ไอ ซี เอ ซี นั้น เขาเน้นรับคนที่ไม่ใช่ตำรวจ และคนที่ไม่มีพื้นฐานด้านการสืบสวนสอบสวนมาก่อน เพราะเขาต้องการเอามาฝึกอบรมเอง
All our officers, ninety-nine percent, are not investigators or law enforcement agents. They come either as a, as a teacher, nurse, or clerk before. So they are what we call a clean sheet, mm-hmm. clean sheet. And then they come, and our, our organization teach them how to investigate.
ที่สำคัญเขาจะดูประวัติของทั้งครอบครัวเลยว่า คนที่มาสมัครนั้นมาจากครอบครัวแบบไหน มีประวัติที่ดีหรือไม่ ไอ ซี เอ ซี ของฮ่องกงจะทำการสัมภาษณ์อย่างเข้มข้น ถึงทัศนคติที่เกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชัน ว่าคนที่มาสมัครนั้นคิดอย่างไรกับการคอร์รัปชัน แค่ไหนเรียกว่าคอร์รัปชัน แค่ไหนไม่ใช่ และทำไมอยากมาทำงานปราบคอร์รัปชันกับ ไอ ซี เอ ซี พูดง่ายๆ ขอให้เป็นคนดี ตั้งใจมาทำงานกันจริงๆ เมื่อรับคนที่มีพื้นฐานครอบครัวสะอาด และมีทัศนคติที่ดี เกี่ยวกับการปราบปรามคอร์รัปชันแล้ว ทาง ไอ ซี เอ ซี ซึ่งเป็นองค์กรปราบปรามคอร์รัปชันของฮ่องกง ก็ได้เน้นให้มีการฝึกอบรมอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะเทคนิคการสืบสวนสอบสวนนอกเครื่องแบบ เพื่อหาข้อมูล หลักฐาน และพยาน ว่าข้าราชการฮ่องกงและตำรวจคนไหนโกงบ้าง อย่างไร ไอ ซี เอ ซี ตั้งธงเลยครับว่า จะทำให้คนฮ่องกงศรัทธา และร่วมมือกับ ไอ ซี เอ ซี ในการปราบปรามคนโกงนี่ เขาจะต้องจับกุมคนโกงและลงโทษให้ได้ ด้วยกระบวนการคัดเลือกคนที่ดี และการฝึกอบรมที่เข้มข้น แม้เจ้าหน้าที่ ไอ ซี เอ ซี จะไม่มีพื้นฐานงานสืบสวนสอบสวนมาก่อน แต่ ไอ ซี เอ ซี ก็สามารถจับกุมข้าราชการผู้ใหญ่และตำรวจใหญ่ที่ขี้โกงได้ มีการลงโทษถึงขั้นติดคุกติดตารางกันหลายร้อยรายทีเดียวภายในระยะเวลาไม่นาน สิ่งที่ได้ตามมาหลังจากไล่จับคนโกงและลงโทษอย่างไม่เลือกหน้า คือความศรัทธาและการมีส่วนร่วมของคนฮ่องกงที่มีต่อ ไอ ซี เอ ซี ครับ คุณริกกี้ฮุยได้เล่าให้ผมฟังครับว่าการปราบปรามคอร์รัปชันจะสำเร็จได้นั้น สิ่งสำคัญอย่างยิ่งอันดับแรกคือความตั้งใจจริงของผู้นำประเทศที่จะปราบโกงครับ การปฏิรูประบบราชการให้โปร่งใส ไม่เปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ มีอำนาจในการใช้ดุลยพินิจมากจนเกินไป ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญหนึ่ง ที่ทำให้การปราบปรามคอร์รัปชันในฮ่องกงประสบความสำเร็จครับ เมื่องานปราบปรามการคอร์รัปชันประสบความสำเร็จ และมีการส่งสัญญาณชัดเจนว่า ถ้าคุณโกงไม่ช้าก็เร็ว คุณต้องโดนจับกุมและลงโทษแน่นอน งานด้านการป้องกันการคอร์รัปชันก็กลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับ ไอ ซี เอ ซี ครับ
If they find out the cases connected with corruption, they will refer it to us, as we are the expert in handling, uh, corruption.
วันที่ หก กันยายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันขององค์กรภาคประชาสังคม อย่างภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน ซึ่งปีนี้ได้จัดงานชื่อวันต่อต้านคอร์รัปชันรวมพลังเปลี่ยนประเทศไทย คุณประมลสุธีวงศ์ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยบอกว่า ปัญหาคอร์รัปชันของไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่มหาวิกฤตคอร์รัปชัน เพราะมีการบูรณาการอย่างกว้างขวางในการคอร์รัปชันทั้งระดับชาติ ระดับท้องถิ่น นักการเมืองข้าราชการ นักธุรกิจและสื่อมวลชนองค์กรรัฐและรัฐวิสาหกิจ โดยมี สี่ ปัจจัยที่ทำให้การยับยั้งทุจริตนั้นทำได้ยาก คือ หนึ่ง ความไม่จริงใจของรัฐบาลและฝ่ายบริหารที่จะป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน สอง ความเห็นแก่ตัวของนักธุรกิจจากโครงการจัดซื้อจัดจ้างที่มักมีวงเงินสูงจนเอื้อให้เกิดการวิ่งเต้น เป็นช่องทางให้คนกลางถือโอกาสเรียกร้องเงินทอน หากไม่จ่ายก็ไม่ได้งาน สาม ข้าราชการที่ดีถูกกลั่นแกล้ง มีการซื้อขายตำแหน่งสำคัญสำคัญด้วยเงิน หกเจ็ด หลัก ทำให้เมื่อได้รับตำแหน่งแล้วก็ไม่ได้ทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติ แต่ทำเพื่อตัวเองและพวกพ้อง ขณะที่ข้าราชการที่ดีกลับถูกกลั่นแกล้ง สี่ การทำหน้าที่ของสื่อมวลชนที่ยังขาดความกล้าหาญในการติดตามขุดคุ้ยการนำเสนอข้อเท็จจริงการทุจริตให้ประชาชนรับรู้ เพราะสื่อมวลชนที่ทำงานตรงไปตรงมา จะถูกกลั่นแกล้งทั้งในทางลับและในทางเปิดเผย สำหรับการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันเรื่องนี้น่าสนใจครับ อาจารย์วิชามหาคุณกรรมการปปชบอกว่า ในการทำหน้าที่ป้องกันและปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน ตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา พบสัจธรรมว่ายิ่งปราบยิ่งคอร์รัปชันยิ่งมีกฎหมายฟาดฟัน ยิ่งทุจริต ยิ่งคิดยุทธศาสตร์ ยิ่งโกงไม่สิ้นสุด และพบว่าการป้องกันและปราบปรามทุจริตทำเพียงองค์กรเดียวคนเดียวไม่ได้อย่างเด็ดขาด ต้องรวมพลังและทำทันที วันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับว่า ห้า ปีที่ผ่านมาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ที่เรียกว่าปปชนั้นเขามียุทธศาสตร์ปราบโกงกันอย่างไร ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นต้นมา ปปชได้จัดทำยุทธศาสตร์ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติระยะเวลา ห้า ปีฉบับที่ หนึ่ง เพื่อใช้ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมียุทธศาสตร์สำคัญ สี่ ด้านคือ หนึ่ง การปลูกจิตสำนึก ค่านิยมคุณธรรมจริยธรรม และสร้างวินัยให้กับทุกภาคส่วน สอง รวมพลังแผ่นดินป้องกันและปราบปรามการทุจริต สาม เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้แก่หน่วยงานต่อต้านการทุจริต สี่ สร้างบุคลากรมืออาชีพป้องกันและปราบปรามการทุจริต แต่เมื่อสิ้นสุดยุทธศาสตร์ฉบับที่หนึ่งแล้ว ปปช.พบว่ายังมีอุปสรรคในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ คือหน่วยงานที่มีหน้าที่ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ทำงานแบบต่างคนต่างทำ เจ้าหน้าที่ของปปช.ยังไม่เข้าใจยุทธศาสตร์ ประชาชนไม่ทราบข่าวการดำเนินงานเพราะขาดการประชาสัมพันธ์ที่ดี การมีส่วนร่วมของภาคต่างๆในการปราบปรามคอร์รัปชันยังมีน้อยมาก และที่สำคัญ ภาคการเมืองขาดความจริงใจในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชัน เมื่อดูการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันของปปช.ในช่วงที่ผ่านมาแล้วน่าตกใจนะครับ เพราะยังมีจำนวนคดีที่ปปช.ต้องดำเนินการค้างค้างอยู่มากกว่า แปดพัน เรื่อง แบ่งเป็นเรื่องที่อยู่ระหว่างการแสวงหาข้อเท็จจริงเกือบ เจ็ดพัน เรื่อง และอยู่ระหว่างการไต่สวนอีกเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย เรื่อง ปปช.บอกว่าสาเหตุที่มีคดีค้างกว่า แปดพัน เรื่อง เพราะมีเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ การทำงานผูกติดกับระบบธุรการที่เข้มงวดเกินไป ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับส่วนกลางและคณะกรรมการปปช.คณะอนุกรรมการไต่สวนไม่เคยมีการใช้หมายค้นหรือหมายจับ ทำให้ไม่สามารถค้นหาพยานหลักฐานได้อย่างเต็มที่ แม้มีการชี้มูลความผิดแล้ว แต่ผู้ถูกกล่าวหาหลบหนีก็ไม่สามารถนำตัวมาฟ้องร้องคดีได้ นอกจากนี้กรรมการปปช.ซึ่งมีกันอยู่เพียง เก้า คน ยังต้องเป็นประธานอนุกรรมการไต่สวนทุกเรื่อง ทำให้การตรวจสอบล่าช้า ตอนนี้ปปช.กำลังร่างยุทธศาสตร์ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติฉบับที่สอง ที่จะใช้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ในยุทธศาสตร์ฉบับนี้ปปช.เขามี ห้า ยุทธศาสตร์ที่จะเอามาปราบคนโกงครับ คือ หนึ่ง สนับสนุนให้มีการสร้างเสริมค่านิยมสุจริตและมีระเบียบวินัย สอง พัฒนากลไกและรูปแบบในการป้องกันตรวจสอบทรัพย์สินและปราบปรามทุจริต สาม พัฒนาประสิทธิภาพในการทำงานร่วมมือกับเครือข่ายภาคีทุกภาคส่วน สี่ พัฒนาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และการบริหารจัดการที่ดี ห้า เสริมสร้างประสิทธิภาพด้านการประชาสัมพันธ์ การเขียนยุทธศาสตร์ฉบับนี้ให้ความสำคัญกับการจัดรับฟังความเห็นจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมถึงประชาชนด้วย ปปช.ตั้งใจที่จะขับเคลื่อนเข้าไปในหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยงาน ให้มีการปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับกฎหมายอย่างเข้มงวด ถ้าหน่วยงานไหนทำไม่ได้ตามมาตรฐาน ก็จะประกาศให้สาธารณชนรับรู้ นอกจากนี้ปปช.ยังได้ลงนามความร่วมมือกับภาคีต่างๆอีกหลายหน่วยงาน เช่นสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย กระทรวงศึกษาธิการ เพื่อปรับปรุงหลักสูตรปรับทัศนคติปลูกฝังตั้งแต่เด็ก สร้างรากฐานทางสังคมเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศ หล่อหลอมคนไทยให้มีค่านิยม เห็นสิ่งที่ขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคล กับผลประโยชน์ส่วนรวม ถ้าขัดกันเมื่อไหร่ก็ผิดจริยธรรม และทำให้เห็นค่านิยมผลประโยชน์ทับซ้อน เป็นรากเหง้าของการทุจริต
จุดใหญ่ที่จะต้องทำความเข้าใจคือคำว่าทุจริต ยังมีความเข้าใจผิดแล้วก็ไม่ตรงกัน
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าสังคมของเราเนี่ยยังคุ้นเคยกับการให้การรับ ทำให้เราเคยชินกับระบบอุปถัมภ์ ซึ่งทำให้ให้มันไป เปลี่ยนทัศนคติของประชาชนที่ที่ว่า จะทำอะไรเนี่ยต้องไม่แสวงหาผลประโยชน์เพื่อส่วนตัว
เวลาพูดถึงคำว่าคอร์รัปชัน คนส่วนใหญ่นึกถึงโครงการใหญ่ๆ ที่นักการเมืองไม่ดีเขาคิดสรรหามาโกงกินกัน แต่ท่านผู้ชมทราบไหมครับ แค่การฝากเด็กเข้าโรงเรียนในบางประเทศ เขาถือว่าเป็นการคอร์รัปชันแล้วนะครับ เวลาพูดถึงปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนั้น จะมีการคอร์รัปชันแท้ๆ กับคอร์รัปชันที่เป็นสีเทาๆ ที่บางคนอาจจะยังคลุมเครืออยู่ว่าเป็นการคอร์รัปชันหรือไม่ เช่นการให้คนรู้จักช่วยฝากเด็กเข้าโรงเรียนหรือเข้าทำงาน เรื่องนี้คนไทยส่วนมากคงมองว่าไม่ผิดอะไร นี่เป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องนี้ในบางประเทศที่เขาประสบความสำเร็จในการปราบปรามคอร์รัปชัน เช่นฮ่องกง ญี่ปุ่น เขามีข้อห้ามชัดเจนนะครับว่าห้ามกระทำโดยเด็ดขาด ที่ญี่ปุ่นเขามีข้อบังคับว่าด้วยจริยธรรม ห้ามไม่ให้ผู้มีอำนาจที่จะพิจารณารับคนเข้าทำงาน ไปกินข้าว ไปตีกอล์ฟ หรือไปทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับคนที่สมัครงาน หรือญาติของคนคนนั้น ไม่ให้มีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน หรือการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวกับผลประโยชน์ส่วนรวม เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนี่ต้องถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากระดับโลกเลยนะครับ ความจริงไทยเราก็มีกฎหมายปปช ที่ห้ามไม่ให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีความขัดแย้งระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม รวมทั้งยังห้ามไม่ให้ข้าราชการ และผู้บริหารระดับสูง รับของกำนัลมูลค่าเกิน สามพัน บาท อาจารย์วิชามหาคุณ กรรมการปปช บอกว่าเรื่องนี้ต้องเริ่มจากครอบครัว ต้องสอนลูกสอนหลานให้เข้าใจว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนั้น เราจะต้องนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมไว้ก่อน
เราต้องเริ่มตั้งแต่จุดที่ว่าในครอบครัวของเราเนี่ยต้องต้องให้เข้าใจว่า ไอ้การที่เราเนี่ยนะจะทำอะไรก็ตามเนี่ย ต้องนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมไว้ก่อน ถ้าหากว่ากรณีที่ว่าอุปถัมภ์หรือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยเป็นเรื่องภายในครอบครัว อย่างนี้ไม่เป็นไรในหมู่ญาติพี่น้องอย่างนี้เอ่อเราก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
อีกแนวคิดหนึ่งซึ่งเป็นอุปสรรคในการปราบคอร์รัปชันในประเทศไทยก็คือแนวคิดที่ว่าถ้าเรารู้จักกันแล้วเราจะช่วยกันและไม่ทำร้ายกัน แนวคิดนี้อันตรายมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงซึ่งสังคมไทยมีหลักสูตรพิเศษเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเต็มไปหมด สวัสดีครับ